ร้องไห้ทำไมอ่ะ
<laughs>
ซาบซึ้ง
โดนหอมมาหน่อยเดียวร้องไห้แหละ
อืม
พี่โดนไหมล่ะพี่ก็ร้องเหมือนกัน
อันนี้เดี๋ยวเราปอกหอมปอกหอมกับกระเทียม
เราก็ต้องไป ล้าง
ใช่แล้ว แล้วก็จะมาทำเป็นน้ำพริกปลาร้านะคะ เดี๋ยวแกะหอมก่อนแกะหอมแกะกระเทียมให้เสร็จ อันนี้
ทำอะไรนะ
หอมหอม
มันต้องอันเนี้ย
หอม
หอม
ใช่
อันนั้นนะ
หอมหอม
เปิดคณะเถอะ
คณะอะไร
อ่าตลกหัวหยิก
ครับพอคนผมตรง
พี่ผมตรงนี่ไงไม่ใช่อะไรเราไม่ได้สระผมนานจัดละ
เกี่ยวอะ
แข็งตรงดิ่งเนอะ
น้ำยังขี้เกียจอาบอ่ะ
อืม
เอาความจริงมาพูด
โสโครก
เขาเรียกประหยัดน้ำเองก็ ไม่รู้จักเศรษฐกิจพอเพียงมั้งเหรอ
อันนั้นมีแต่ประหยัดไฟเบอร์ห้าอันนี้ประหยัดน้ำเบอร์สิบเลยล่ะ
<laughs> มีคำพูดอันนี้มีคำพูด
แล้วก็
มันจะมีลาด้วยเหรอดำอะ น้ำหอมอะ
มีแกะไหม
มีม้าด้วยละ
โอ้
<laughs> ขันกันเหลือเกินเลยขันกันเหลือเกินนะมีม้ามีลามีแกะ
ไม่ได้จับหรอก
พี่ว่าน่าจะมีเค็มบ้างแหละ
อะไรเราไม่ได้กินน้ำนี่ซะหน่อย เราต้องเอาไปคั่ว
คั่วเหรอ
ใช่ใช่
คั่วก่อนแล้วก็มาตำ
ใช่แล้ว
แล้วแล้วตามก่อนคั่วได้ไหม
เอาที่พี่สบายใจ
ไม่กิน
กินเหมือนข้าวหมักซอสเลยอะ เหมือนปะซอสภูเขาทองอะ
ไม่กินแบบไม่ค่อยหอมอ่ะ สงสัยเราต้องไปจับปลาแล้วมาทำปลาร้าละ
น่าสนใจ
น่าลองนะแล้วเรามาดูกันว่า ได้ประมาณกี่ปีถึงจะได้กินได้
เน่าพอดี
ไม่ไม่ถึงปีตี
เออเคยทำปลาร้าไหมนะไปหาปลาร้าไปทำกันแล้วเหรอ
น่าลองนะ
เนาะเคยทำมะหมด
ต้องปลาไอ้นั่นอะปลากระดีอะ
เออปลากระดีหาง่าย
ต้องปล่อย ให้มัน เน่า แล้วก็ตำตำกับเกลือ
ทำไมจะปล่อยมันเน่า
แล้วก็หมักไว้ แล้วประมาณ สามสี่วันแล้วก็มาเค้าข้าวคั่ว
ดู
สภาพแบบ
ดูแล้วพี่
ตอนทำนี่ขั้นตอนการทำนี่ไม่น่ากินเลยอะ
เออ
แต่พอแบบมันกินได้แล้วว่ามันอร่อยอะ อันนี้เดี๋ยวเราจะคั่ว คั่วพริกสาบเชียง
เผาพริกเผาเกลือ
อืม เผาพริกเผาเกลือใส่หรอ
ต้องใส่เกลือ
อันนี้ก็จะเป็นหอมกระเทียมนะคะใส่คั่วทีเดียวเลย
มันเหมือนไม่ใช่น้ำพริกอะ น้ำหอมเลยเนี่ยมีแต่หอมที่มากหอม
อร่อยไหมซ้ำจำสูตรไม่ได้
ทำไม่ได้จริง
อืม อันนี้เราก็จะคั่วแบบให้มันไหม้หน่อยๆเนาะ ให้มันหอมๆใช่ไหม ไม่จะเอาไหม้เกรียมเลย
หอมมาก
ก็หอม
หอมหอม
ก็หอม
หอมหอม
อันนี้เราไปคั่วเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ตำ สูตรเราก็จะมีแบบ อูมามิกลมๆมีไหม้ก็จะขมนิด
ส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ในครก
<laughs>
ครกนอกครก
ๆเลย
หนูว่าครกมันเล็กไปต้องซื้อครกใหม่แล้ว
มันอยู่ในอะไรวะในในเตา
เก็บเข้าแล้วเสียดาย
ถ้าตามวิธีก็ดูแล้วลองดูเนี่ย เดี๋ยวได้ครก เดี๋ยวครกจะเหลือแบบหน่อยเดียว
ในครกเดี๋ยวจะสากกับครก <laughs> ฟังเสียง
ดีนะเป็นครกหิน
อืม
มานะ ต้มน้ำปลาร้าก่อนนะคะ ให้มันสุกก่อน สองช้อนก็พอละมั้ง
น้อยไปเปล่า มันก็หดนะ
ตรงมันก็หด
มันจะเค็มไหม
สามสามพอ
น้ำมันจะหด
อืมน้ำมันหอมมากอ่ะ พอละมั้ง
พอแล้วมันเดือดแล้ว
ไปเดี๋ยวเราใส่ครกใส่เลยนะ
โครม
มั่นใจใช่ไหมมันจะอร่อย
หนูก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน หนูก็ไม่เคยทำอ่ะ
เสียงอ่อยมากอ่ะ พี่ก็ไม่เคย อันนี้เดี๋ยวใส่ ชิ้นปลาร้าไปนะคะ เป็นตัวตัว
จะใส่หมดเลยเหรอ
ใช่ หมดไหม
หมด
หมดเลยก็ได้
แล้วก็ ใส่ชูรสนะคะ
น้ำตาล เบา
พอยัง
หมดเลย
เบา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 เออ
หมดเลย
หมดเลย
โอ้โห
โอเค อันนี้ก็ ใส่น้ำตาลนะคะหมดปะ
ไหน
พอยัง แล้วก็เดี๋ยวลองชิม
ชิมในครกเลย
หน้าตาน่ากินมากเลย
ร้อนไหม
ไม่เป็นไร ทำหน้างั้น
เค็มปีเลยอะ
ใช่เหรอแล้วเราใส่น้ำตาลอีก
แต่มันอร่อยนะ อร่อยแต่เค็ม
ใส่น้ำตาลไปอีก
แต่มันเค็มไปหน่อย จิ้มกับข้าวเหนียว
อืมจิ้มกับข้าวเหนียว
แซ่บๆดีกว่าเดิม
พอยัง
พอแล้วพอแล้วอร่อย
อืม อึ่งเหรอเออ
เมนูต่อไป
ต้มอึ่ง
ใช่อึ่งเลย
อึ่ง
อึ่ง
อึ่งมีตุ่ม
อึ่ง ไม่ใช่อึ่งเมื่อคืนนี้อึ่งยางอ่ะ
อึ่งตุ่ม เสร็จเรียบร้อยนะคะน้ำพริกปลาร้า